สวัสดีค่ะ ดิฉัน อำพรทิพย์ อุดทาโท นักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการ สังกัดโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านดอกคำใต้ ตำบลแม่ตีบ อำเภองาว จังหวัดลำปาง ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ผลงาน R2R ดีเด่นเรื่อง การพัฒนารูปแบบการจัดการตนเอง ในการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมผู้ป่วยเบาหวาน ที่ควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดไม่ได้ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านดอกคำใต้ ตำบลแม่ตีบ อำเภองาว จังหวัดลำปาง โรคเบาหวานเป็นโรคเรื้อรังที่เกิดจากความผิดปกติทางเมตาบอลิซึมที่มีระดับน้ำตาลในเลือดสูง การเจ็บป่วยด้วยโรคเบาหวานเป็นปัญหาที่ส่งผลกระทบต่อทั้งบุคคล ครอบครัวและสังคม เนื่องจากผู้ป่วยเบาหวานมักพบภาวะแทรกซ้อนอันเนื่องมาจากผู้ป่วยไม่สามารถควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้ และก่อให้เกิดความสูญเสียทางเศรษฐกิจในด้านการรักษาพยาบาลและการฟื้นฟูสมรรถภาพ สิ่งหนึ่งนะคะที่จะช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายในการดูแลรักษาผู้ป่วยเบาหวานคือ การควบคุมอาหาร การออกกำลังกาย และการรับประทานยาที่เหมาะสม สิ่งเหล่านี้ก็จะช่วยให้ระดับน้ำตาลในเลือดอยู่ในเกณฑ์ที่ปกติ ดังนั้นการควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดของผู้ป่วยโรคเบาหวานนะคะ จึงเป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างยิ่ง จากตัวชี้วัดของกระทรวงสาธารณสุขกำหนดให้ผู้ป่วยโรคเบาหวาน สามารถควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้ดีมากกว่า40%จากทะเบียนรายงานโรคเรื้อรังตำบลแม่ตีบพบว่าผู้ป่วยสามารถควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้ดีเพียง26% 13 11 10 และ 19 ตามลำดับ จากสภาพการดังกล่าวนะคะ ผู้วิจัยจึงทำการแก้ไขปัญหา อันจะส่งผลต่อคุณภาพชีวิตที่ดีของผู้ป่วยในตำบลแม่ตีบต่อไปค่ะ
กระบวนการพัฒนาที่สำคัญนะคะสำหรับการวิจัยเรื่องนี้นะคะเป็นการวิจัยและพัฒนา Research and Development ใช้กระบวนการวิจัยแบบผสมผสานเชิงปริมาณและเชิงคุณภาพ ซึ่งแบ่งออกเป็น 3 ระยะนะคะ ระยะที่ 1 การวิเคราะห์สถานการณ์ปัญหาการควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด และการศึกษาสภาพปัญหาการจัดการตนเอง ในการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของผู้ป่วยเบาหวาน โดยกลุ่มตัวอย่างเป็นผู้ป่วยเบาหวานจำนวน 122 ราย คัดเลือกตัวอย่างแบบสุ่มอย่างง่าย มีการเก็บข้อมูลโดยใช้แบบสัมภาษณ์ แบบสอบถาม แบบบันทึกข้อมูล และการสนทนากลุ่มนะคะ วิเคราะห์ข้อมูลเชิงปริมาณด้วยสถิติเชิงพรรณนา ระยะที่ 2 การพัฒนารูปแบบการจัดการตนเอง คัดเลือกแบบเจาะจงจำนวน 40 ราย เก็บข้อมูลด้วยวิธีการสนทนากลุ่ม วิเคราะห์ข้อมูลเชิงเนื้อหา ระยะที่ 3 คือการศึกษาประสิทธิผลของรูปแบบการจัดการตนเอง โดยนำรูปแบบไปทดลองใช้ในผู้ป่วยเบาหวานที่ควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดไม่ได้จำนวน 35 ราย ประเมินผลโดยใช้แบบสอบถามพฤติกรรม และค่าระดับน้ำตาลสะสมในเลือด วิเคราะห์ข้อมูลด้วยสถิติเชิงพรรณนาและ Pair t-test ซึ่งจากผลการศึกษานะคะพบว่ารูปแบบการจัดการตนเองเดิมจาก 3 อ 2 ส ปิงปองจราจรชีวิตเจ็ดสี หรือกิจกรรมสุขศึกษา ไม่สามารถที่จะทำให้ผู้ป่วยเกิดการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมได้ จึงนำมาสู่รูปแบบใหม่คือ แม่ตีบโมเดล ประกอบด้วย P Participation I Information M แม่ตีบ Self Management ดังนี้ 1 Participation นะคะ คือการสร้างการมีส่วนร่วมของชุมชน 3 ร่วม ไม่ว่าจะเป็นร่วมออกแรง มีการร่วมกันดูแลผู้ป่วยเบาหวานที่ควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดไม่ได้นะคะ จากทั้งญาติของผู้ดูแล อสม ผู้นำชุมชน 2 ร่วมสนับสนุนงบประมาณ มีการสนับสนุนงบประมาณในการขับเคลื่อนงานจากท้องถิ่น 3 ร่วมสนับสนุนข้อมูล แนวทาง หรือสร้างในส่วนของคู่มือการจัดการตนเองจากเจ้าหน้าที่สาธารณสุข I Information คือการสนับสนุนข้อมูลความรู้ในการควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด เพื่อที่จะลดในส่วนของภาวะแทรกซ้อนจากการควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดไม่ได้ โดยจะใช้กลวิธีในการแยกผู้ป่วยเป็นกลุ่มสีต่างๆค่ะ 3 แม่ตีบ Self Management คือมีการสนับสนุนการจัดการตนเอง องค์ความรู้ในการจัดการตนเองนะคะ ซึ่งจะดำเนินการทั้งหมด 7 กิจกรรม โดยระยะเวลาทั้งหมด 16 สัปดาห์ค่ะ กิจกรรมที่1นะคะเป็นกิจกรรมการเข้าถึงข้อมูลทางด้านสุขภาพและการตั้งเป้าหมาย กิจกรรมนี้นะคะเราจะให้ผู้ป่วยนะคะมีการตั้งเป้าหมายเกิดขึ้นว่าจะมีวิธีการจัดการตนเองอย่างไรบ้าง 2 กิจกรรมการจัดการตนเองใน 5 ด้านไม่ว่าจะเป็นทางด้านอาหาร อารมณ์ ออกกำลังกาย ทางด้านการรับประทานยา รวมถึงการปฏิบัติตัวในด้านการไม่สูบบุหรี่และไม่ดื่มสุราค่ะกิจกรรมที่ 3 ก็จะมีการประเมินผลในการจัดกิจกรรมในส่วนของกิจกรรมที่ 2 และเสริมในส่วนของกิจกรรมการออกกำลังกายร่วมด้วย กิจกรรมที่ 4 คือการตัดสินใจสภาวะสุขภาพและการเลือกปฏิบัติที่ถูกต้อง กิจกรรมนี้นะคะเราจะมีการเชิญบุคคลตัวอย่างที่ดีนะคะมาเล่าถึงประสบการณ์ในการควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้ดีนะคะ การปฏิบัติตัวที่ดีนะคะ และก็มีกิจกรรมการสนทนากลุ่มเพื่อที่จะระดมความคิดของผู้ป่วยค่ะ และ เสริมในส่วนของทักษะการจัดการอารมณ์ร่วมด้วยค่ะ กิจกรรมที่ 5 คือการรู้เท่าทันสื่อทางด้านสุขภาพนะคะ มีการวิเคราะห์กระบวนการกลุ่มนะคะ ในการรู้เท่าทันสื่อทางด้านสุขภาพในสังคมปัจจุบัน กิจกรรมครั้งที่ 6 คือการจัดการตนเองเพื่อลดความเสี่ยงต่อโรคแทรกซ้อน มีการวิเคราะห์ถึงความสำเร็จนะคะ วิเคราะห์การจัดการตนเองในเรื่องของภาวะแทรกซ้อนนะคะ และกิจกรรมที่ 7 คือ Family Care Team โดยจะมีการออกติดตามเยี่ยมบ้านโดยทีม 3 หมอหลัก ไม่ว่าจะเป็นหมอใกล้ตัวคือญาติของผู้ป่วยเอง หมอใกล้บ้านคืออสม.ที่ดูแลในเขตรับผิดชอบ หมอใกล้ใจคือเจ้าหน้าที่สาธารณสุขเรา รวมถึงทีมสุขภาพชุมชนที่จะออกมาขับเคลื่อนกับเราร่วมด้วยค่ะโดยในรูปแบบใหม่ที่เกิดขึ้นนะคะ เกิดจากมุมมองของผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในทุกภาคส่วนนะคะ อยู่บนพื้นฐานของข้อค้นพบในระยะแรกนะคะ ประกอบกับ รูปแบบถูกพัฒนาขึ้นตั้งแต่ขั้นตอนของการคืนข้อมูล และก็การมีส่วนร่วมในการสนับสนุน และเรานะคะยังมีการพัฒนารูปแบบและใช้ แนวคิดทฤษฎีการจัดการตนเองของดอนนัทบีมเข้ามามีส่วนร่วมด้วยค่ะ สำหรับปัญหาและอุปสรรคในการทำวิจัยเรื่องนี้นะคะ ก็คือประเด็นในส่วนของที่ปรึกษาในการทำวิจัย ซึ่งระยะแรกนะคะ ผู้วิจัยก็ยังขาดความเชี่ยวชาญในการดำเนินงานนะคะ พอพบประเด็นปัญหานี้ในอำเภองาวนะคะ ทางสำนักงานสาธารณสุขอำเภองาว รวมถึงทีมงานคปสอ.งาว จึงมีการสนับสนุนในการจัดเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ขึ้นนะคะ จึงทำให้ผู้วิจัยได้เกิดแนวทางหรือกลวิธี หรือเครื่องมือและก็รูปแบบที่จะมาใช้ในการดำเนินงานขึ้น และเกิดที่ปรึกษาหรือคุณอำนวยนะคะ ที่คอยช่วยเหลือและก็สนับสนุนนะคะ กราบขอบพระคุณผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.อนุกูลมโนทนนะคะ รองคณบดีฝ่ายยุทธศาสตร์และพัฒนาองค์กรนะคะ ที่ได้คอยให้คำชี้แนะและเป็นที่ปรึกษาในครั้งนี้ค่ะ ค่ะสำหรับงานวิจัยเรื่องนี้นะคะ จะสำเร็จลงไม่ได้เลยนะคะ หากขาดการสนับสนุนของทุกภาคส่วน ไม่ว่าจะเป็นองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ตีบ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านดอกคำใต้ สำนักงานสาธารณสุขอำเภองาว คปสอ.งาว และสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดลำปางค่ะ
ทางองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ตีบ เรามีการสนับสนุนงบประมาณในด้านการดูแลสุขภาพประชาชน และมีการสนับสนุนงบประมาณในการขับเคลื่อนงานทั้งกองทุนหลักประกันสุขภาพตำบล และงบประมาณของสสส.เพื่อที่จะให้ประชาชนตำบลแม่ตีบมีสุขภาพดีต่อไปครับ
สำหรับทางโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านดอกคำใต้เองนะครับ ได้มีการสนับสนุนบุคลากรของเรา ให้มีการพัฒนา ทางด้านวิชาการและการวิจัยอย่างต่อเนื่องนะครับ โดย เน้นย้ำวิธีเรื่องของการศึกษาวิเคราะห์ การเผยแพร่ข้อมูลต่างๆ ที่ได้จากการ ทำงานตรงนี้นะครับ เพื่อให้เกิดการพัฒนารูปแบบการทำงานต่างๆ ทางด้านการส่งเสริมสุขภาพ การป้องกันโรคแก่ประชาชนในชุมชน ตลอดจนมีการแก้ไขปัญหาสุขภาพของคนในท้องถิ่นอย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผล และส่งเสริมให้ประชาชนในพื้นที่มีสุขภาพที่ดี ซึ่งจะสอดคล้องเกี่ยวกับนโยบายในของทาง โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลและสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดต่อไปครับ
ครับทางสำนักงานสาธารณสุขอำเภองาวและคปสอ.งาว มีการส่งเสริมด้านการวิจัยและนวัตกรรม สอดคล้องกับนโยบายระดับจังหวัด ของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดลำปาง ด้านการจัดทำแผนงานและแนวทางด้านการวิจัยด้านสุขภาพ ส่งเสริมสนับสนุนทางด้านวิจัยและวิชาการ และส่งเสริมให้ดำเนินงานการศึกษาวิจัยทางด้านการแพทย์และสาธารณสุขในพื้นที่ เพื่อสร้างความก้าวหน้าทางความคิดและการคิดค้นแนวทางรูปแบบกลวิธีนวัตกรรม องค์ความรู้ใหม่ๆให้กับงานด้านสาธารณสุข และนำไปใช้ประโยชน์ในการพัฒนาระบบสาธารณสุขอย่างเหมาะสม เป็นประโยชน์ต่อหน่วยงานและประชาชนต่อไปครับ
ผลงานวิจัยนี้นะคะได้เกิดการนำไปใช้ประโยชน์นะคะสามารถที่จะประยุกต์ใช้ในการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของผู้ป่วยโรคเบาหวานในกลุ่มอื่นๆนะคะหรือในพื้นที่ใกล้เคียงและก็มีการประยุกต์ใช้ได้ตามความเหมาะสมนะคะและจากการวิจัยนี้นะคะยังตอบสนองต่อแผนยุทธศาสตร์สาธารณสุขของกระทรวงสาธารณสุขที่ว่าผู้ป่วยโรคเบาหวานควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดมากกว่า40%เพิ่มสูงขึ้นค่ะและจากการวิจัยและพัฒนานี้นะคะก็ยังทำให้เป็นที่ยอมรับและก็เรานะคะยังสามารถเผยแพร่นะคะงานวิจัยชิ้นนี้ไปตั้งแต่ระดับตำบลรวมถึงระดับชาตินะคะไม่ว่าจะเป็นเวทีการนำเสนอผลงานในระดับจังหวัดนะคะระดับเขตสุขภาพที่1นะคะเวทีสมาคมหมออนามัยแห่งชาตินะคะรวมถึงเวทีระดับชาติพะเยาวิจัยนะคะและยังมีการนำไปใช้ประโยชน์จริงในหน่วยงานต่างๆไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลในพื้นที่ใกล้เคียงนะคะโรงพยาบาลงาวคปสอ.งาวหรือหน่วยงานในระดับจังหวัดค่ะการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นจากการทำวิจัยเรื่องนี้นะคะก็คือความกระตือรือร้นทางด้านสุขภาพของประชาชนนะคะที่ได้หันมาดูแลสุขภาพของตัวเองรวมถึงการมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายในชุมชนไม่ว่าจะเป็นทั้งญาติของผู้ป่วยอสม.ผู้นำชุมชนเจ้าหน้าที่สาธารณสุขผู้บริหารท้องถิ่นในการที่จะคอยช่วยเหลือหรือติดตามเยี่ยมบ้านนะคะที่จะให้ครอบครัวบุคคลใกล้ชิดนะคะได้มีสุขภาพทางด้านร่างกายจิตใจสังคมที่ดีต่อไปมีการเข้าถึงเข้าใจประดุจดั่งมิตรญาติของผู้ป่วยเองค่ะสำหรับความภูมิใจที่อยากเล่านะคะก็คืองานวิจัยเรื่องนี้ค่ะก่อให้เกิดความเปลี่ยนแปลงทางด้านสุขภาพของผู้ป่วยนะคะผู้ป่วยมีสุขภาพที่ดีขึ้นนะคะแล้วก็ตัวฉันเองก็เกิดความสุขใจนะคะที่ได้เป็นผู้ให้และผู้ป่วยก็เกิดความสุขที่มีสุขภาพที่ดีขึ้นนะคะ
ตั้งแต่ได้เข้ามาร่วมกิจกรรมกับคุณหมอ เจ้าก็ได้เอามาปฏิบัติใจ๊กับชีวิตประจ๋ำวัน แต่ก่อนเจ้าก็มีน้ำต๋าลขึ้นๆ ลงๆ ควบคุมน้ำต๋าลบ่ได้เลยเจ้า แต่ต๋อนนี้ข้าเจ้ามีน้ำต๋าล ค่าน้ำต๋าลตี้ปกติ ใจ๊ชีวิตแบบบ่เครียด กิ๋นอิ่ม นอนอุ่น มีความสุขขนาดเจ้า
ขอบคุณครับคุณหมอ ที่ใช้ชีวิตอยู่กับโรคเบาหวาน แบบมีความสุข ลูกๆ ก็บ่ต้องเครียด น้ำตาลในเลือดปกติครับ
สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดลำปางมีความมุ่งมั่นในการที่จะพัฒนางานสาธารณสุขเพื่อประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นต่อพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดลำปาง ตามทิศทางยุทธศาสตร์ของกระทรวงสาธารณสุข กระบวนการหนึ่งก็คือการที่ส่งเสริมสนับสนุนให้เจ้าหน้าที่สาธารณสุขทุกระดับมุ่งมีความสามารถในการพัฒนางานผ่านกระบวนการศึกษาวิจัย ทั้งนี้เพื่อประโยชน์ของการพัฒนาระบบงาน ระบบบริการ และพัฒนาคุณภาพชีวิตให้กับพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดลำปาง
ขอขอบคุณผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในทุกภาคส่วน และผู้บังคับบัญชาที่ได้สนับสนุนในการทำงานวิจัย จนทำให้ผลงานวิจัยเรื่องนี้ประสบผลสำเร็จ ขอบคุณมากค่ะ